วันนี้จัดส่ง ไม้ผลนะครับ มีมะม่วงนี่ฮะ มีมะม่วงพันธุ์ต่างๆนะครับ เบาใต้ฟ้าลั่นนะครับ แดงจักรพรรดินี่ครับเขียนเอาไว้อย่างนี้ เขียวใหญ่ นะครับ แล้วก็แก้วบ้าน นะครับ ด้านนี้ก็มี น้ำดอกไม้นะครับนี่ครับ มีอกล่อง มหาชนกนะครับ ฟ้าลั่น ชนิดอย่างละ5ต้น5ต้นนะครับทั้งหมด19ชนิด เมื่อกี้ไล่ไม่หมดนะครับ อันนี้จะส่งไปที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับผม นี่ครับมะม่วงน้องแซงลืมไปฮะมะม่วงน้องแซงอันนี้น้ำดอกไม้เบอร์4หรือว่าทวายนะฮะ เป็นน้ำดอกไม้ที่ออกทั้งปีครับผม อันนี้โชคอนันต์ นะครับ แล้วก็ด้านนี้ครับ มีฝรั่ง หงเปาซือนะครับ หงเปาซือหาโทษที นี่ครับ แล้วก็ กิมจูไส้แดงเบอร์1นี่ครับ50ต้น นะครับ หงเปาซือนี่ก็50ต้นนะครับพี่น้อง มะม่วงอีก85ต้น อันนี้จะจัดส่งไปที่เดียวกันเลยนะครับที่อำเภอเบตง จังหวัดยะลาใต้สุดนะครับผม เดี๋ยวก็ทำการมัดก่อนนะครับ เพราะว่ารักษาความชื้น ไปไกลนะครับ เดินทางประมาณสัก 3-4 วันจะส่งแบบ EMS นะฮะ ก็เลยต้อง รักษาความชื้นป้องกันการเสียหาย นี่ครับมัดเอาไว้ ต้องขอบคุณลูกค้านะครับที่ช่วยอุดหนุนนะฮะ เป็นปีที่2แล้วนะครับปีที่แล้วก็จัดส่งไผ่ซางมนไป100ต้นนะฮะ ปีนี้ก็มาสั่งซื้อไม้ผลไปโอ้โหชนิดแบบเยอะมากนะฮะ รวมๆโอ้โห200-300ต้นนะครับผม เพราะว่ายังมี นี่ครับส้มบางมดอีก100ต้นนะฮะแต่วันนี้ยังไม่ได้จัดส่งนะครับ วันนี้เอาแค่ฝรั่ง หงเป่าสือ50ต้น กิมจูไส้แดงอีก50ต้น แล้วก็ทางด้านนี้นะฮะมะม่วงอีก85ต้นนะครับจะส่งทางไปรษณีย์นะฮะ เดี๋ยวก็จะเอาขึ้นรถนะครับรถจอดเทียบไปแล้ว พี่น้องที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นต้นไม้เรียบร้อยนะครับเต็มรถพอดีเดี๋ยวเราไปส่งกันที่ไปรษณีย์กันเลยครับ ต้นไม้ผลนะฮะผลไม้มะม่วงฝรั่ง กิมจูไส้แดงนะครับมะม่วงอีก19สายพันธุ์ แล้วก็ ฝรั่งหงเป่าสือนะฮะทั้งหมด200ต้นครับผม จัดส่งไปที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา นี่ครับ เรา ลำเรียงบรรจุ ใส่กรงแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะ ถ้าอย่างนี้ปลอดภัยแน่นอนครับพี่น้องนี่ครับเพราะว่ามันมีอะไรช่วยป้องกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ก่อน ทำการมัดถุงเราก็ทำการรดน้ำนะครับส่งแบบไปรษณีย์นะฮะ ภายใน 3-4 วันนะครับจาก อุบลไปถึงเบตงนี่ก็ 3-4 วัน นะครับเพราะว่าเราเคยจัดส่งไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ มาปีนี้พี่น้องลูกค้าท่านเดิมก็อุดหนุนอีกครั้งหนึ่งครับต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับผมก็เป็นแบบนี้ครับพี่น้อง ฉะนั้นต้นไม้ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ก็จะนำจัดส่งแบบนี้ไปถึงบ้านของ ลูกค้าเลยนะครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจทั้งไม้ป่าและไม้ผลนะฮะติดต่อสวนเขียวหมื่นปีได้นะครับ โทร 088-594-5626 ขอบคุณพี่น้องที่ช่วยอุดหนุนนะครับ